สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิกหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2564 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ3ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่ เลข 3 ดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 2 แล้วก็เลข 1 ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 15 แล้วก็เลข 6 ครับดาวศุกร์ย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 25 มิถุนายน นะครับนะ ส่วนดาวอื่นๆนะครับนะดาวอื่นๆเนี่ยยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมภพเดิมตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเลย นะครับ แต่ในเดือนนี้นะครับจะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ค่อนข้างพิเศษนะแล้วก็มีผลนะอาจจะมีผลกับชาวราศีพิจิกได้ก็คือนะการเกิดสุริยุปราคาหรือเกิดสุริยคราสนะครับซึ่งสุริยคราสที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นสุริยคราสแบบวงแหวนนะจะเกิดขึ้นที่ราศีพฤษภเนี่ยครับนะจะเกิดขึ้นที่ราศีพฤษภ นะครับซึ่ง ตามหลักการนะตามหลักการทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะเกิดสุริยคราสหรือว่าจันทคราสก็ตามนะครับเมื่อเกิดในราศีใดก็มักจะมีผลกระทบในราศีที่อยู่ตรงกันข้าม นะครับในมุมเล็งเขาเรียกว่ามุมเล็งนะครับเพราะนั้นตอนนี้เกิดคราสนะเกิดสุริยคราสที่ราศีพฤษภก็เท่ากับมีผลกระทบกับชาวราศีพฤษภกับชาวราศีพิจิกไปในตัวนะครับคราวที่แล้วเนี่ยวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับเกิดจันทคราสเนาะเกิดจันทคราสนะครับเกิดจันทคราสในราศีพิจิกนะครับและดาวจันทร์เนี่ยนะเดินราศีละ2วันครึ่งก็จะเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆพอดาวจันทร์นะครับโคจรไปถึงนะไปจรร่วมกับ เลข1ดาวอาทิตย์แล้วก็เลข8พระราหูนะครับเมื่อใดก็ตามที่ดาวจันทร์โคจรไปเจอกับอาทิตย์และก็ราหูนะครับก็จะทำให้เกิดสุริยคราสขึ้น ถ้าไปกลุ่มกันนะจะเกิดสุริยคราสแต่ถ้าเกิดดาวจันทร์อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามดาวอาทิตย์ อยู่เล็งกับดาวอาทิตย์นะครับเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาทิตย์หรือว่าเรียกว่าทางด้านโหราศาสตร์เรียกว่าเล็งอาทิตย์อย่างนี้จะเกิด จันทคราส แต่พออยู่ด้วยกันเกิดสุริยคราสนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น ข้างแรมนะครับก็คือเป็นคืนเดือนดับนั่นเองคืนเดือนดับ นะครับนะเดือนดับหรือวันอมาวสีนะครับแรม14ค่ำ15ค่ำนะครับโดยประมาณ เพราะนั้น พอ เกิดสุริยคราสที่ราศีพฤษภนะครับนะตามหลักการด้านโหราศาสตร์ก็บอกว่าจะมีผลกระทบกับชาวราศีพฤษภกับชาวราศีพิจิกนะครับแต่ในมุมมองของผมนะครับการเกิดสุริยคราสครั้งนี้นะสุริยคราสแบบวงแหวนนะครับ ไม่ได้เห็นในเมืองไทย ไม่ได้เห็นในเมืองไทยเพราะฉะนั้นผลกระทบกับชาวราศีพฤษภหรือ ชาวราศีพิจิกในประเทศไทย ถือว่ามีผลกระทบน้อยครับถือว่ามีผลกระทบน้อย นะแต่ถ้าเกิดเป็นคนไทยแต่ไปอยู่ต่างประเทศในประเทศที่มองเห็นสุริยคราสนั้นก็ว่าไปอย่างอันนั้นก็อาจจะเกิดผลกระทบได้นะครับเพราะทั้งนี้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับนะสุริยคราสกับจันทรคราสขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยถ้าเราเห็นนะจะเกิด ผลกระทบค่อนข้างมากแต่ถ้าเกิดเราไม่เห็นอย่างเช่นตอนนี้ครับสุริยคราสครั้งนี้เราไม่เห็นเพราะนั้นโอกาสที่จะมีผลกระทบกับเราเนี่ยถือว่าน้อยนะถือว่าน้อยในมุมมองผมนะถือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ครับไม่มีผลกระทบอะไรกับเราเลยก็ได้แต่ที่มีผลกระทบแน่ๆคือพระราหูนี่แหละที่เล็งลัคนาอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ แต่เล็งตรงตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเสียหายนะตามตำราทางด้านโหราศาสตร์เราเรียกตำแหน่งราหูที่เล็งลัคนานะครับอันนี้คือองค์เกณฑ์นะฮะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ของชาวราศีพิจิกนะก็เรียกว่ากีตะสัตตะเกณฑ์นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น โดยภาพรวมของการโคจรของดวงดาวนะส่งผลกระทบนะกับชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานนะก็คือในภาพรวมการงานเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีนะที่จริงปานกลางนะปานกลางค่อนไปทางที่ดีนะปานกลางค่อนไปทางที่ดีนะครับในเรื่องของการงานนะโดยภาพรวมนะครับมีเกณฑ์นะชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะขยับปรับเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนะอาจจะได้รับภาระหน้าที่ใหม่ได้รับตำแหน่งใหม่ก็ได้นะครับหรือมีเกณฑ์โยกย้ายนะครับเดินทางนะที่อยู่อาศัยนะครับ ที่โยกย้ายที่อยู่อาศัยเดินทางอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้ครับ นะครับแล้วก็ ส่วนในเรื่องของการทำงานอันนี้ก็ต้องสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการเจรจาติดต่อสื่อสารนะครับกับคนรอบข้างในช่วงนี้เนี่ย อาจจะมีปัญหาอยู่สักหน่อยนึงนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะอาจจะเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือเกิดการตีความข้อความนะคำพูดคำจาของเราหรือการสื่อสารของเราผิดพลาดไปก็ได้ครับ นะโดยธรรมชาติเนาะนะ การสื่อสารมันก็มีผู้ส่งสารแล้วก็ตัวกลางแล้วก็ผู้รับสาร <laughs> มันไม่ผิดส่วนใดส่วนหนึ่งนะมันก็ต้องผิดอยู่แค่3ส่วนนี้ครับไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งนะครับเพราะนั้นถ้าเราไม่พูดแบบไม่เคลียร์ พูดแบบไม่เคลียร์คนฟังอาจจะตีความผิดก็ได้ นะครับหรือเราพยายามพูดดีแล้วแต่คนฟังไม่อยู่ในภาวะอารมณ์ที่จะรับฟังได้นะครับหรือว่าไม่มีสมาธิจดจ่ออยู่กับคำพูดของเรานะก็อาจจะเกิดการตีความผิดก็ได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะนั้นการทวนคำการทวนคำการทวนคำสั่งนะการทวนข้อความน่าจะช่วยได้ เพราะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสารเนาะนะครับก็ต้อง confirm ยืนยันกันให้ดีๆครับนะครับเพราะมีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดเกิดการเข้าใจผิดตีความผิดได้ นะครับ ก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะส่วนทางด้านการเงินนะครับการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนโฉลกโชคลาภของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่8ถึง10 8ถึง10 17ถึง20 17ถึง20แล้วก็22ถึง24 22ถึง24แล้วก็28ถึง30 28ถึง30นะครับส่วนทิศที่ดีนะครับมี2ทิศนะได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็คือผู้หญิงครับที่ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้านะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดเก่งสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีเชื้อสายจีนนะหรือว่าออกลักษณะเหมือนคนจีนนะครับนั่นก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้กับชาวราศีพิจิกเป็นได้ค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่ากลุ่มอื่นนะครับ ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีพิจิกนะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับเดือนนี้นะครับก็อาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันบ้างนะพูดจากันไม่ค่อย <laughs> เรียกว่าพูดไม่ค่อยเข้าหูช่วงนี้นะพูดไม่ค่อยเข้าหูนะครับเป็นช่วงที่อาจจะมองต่างมุมกันสักนิดหนึ่งนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆครับสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีครอบครัวอยู่แล้วใจเย็นๆนะครับค่อยๆพูดค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆพูดจากันทำความเข้าใจกันนะครับปัญหาต่างๆมันก็ได้น้อยลงอะไรที่ยอมได้ก็ยอมไปเถอะครับ <laughs> นะอะไรที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องราวใหญ่โตก็ยอมๆไปเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะครับ ส่วนคนโสดนะคนโสดก็ มีเกณฑ์นะพบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักจะเป็นคนที่มี ที่อยู่อาศัยนะหรือว่าอยู่ในละแวกเดียวกับชาวราศีพิจิกเอง พูดง่ายเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงครับเป็นคนบ้านใกล้เรือน บ้านใกล้เรือนเคียง จะพูดผิดนะครับเป็นคนใกล้ๆกันนะครับอยู่ละแวกเดียวกันอาจจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันหรือว่าอยู่ใกล้ๆกันมีบ้านอยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะครับนะช่วงนี้ก็จะพบเจอนะคนกลุ่มนี้แหละครับสำหรับชาวราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน 2564 นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ